สวัสดีจ้า พบกับเอมี่อินทผลัมลำลำลำ ปีใหม่แล้วนะวันนี้ก็วันที่2 มกราคม 2564 2021 คริสตศักราช 2021 พุทธศักราช 2564 ตอนนี้มาอินทผลัมเมื่อกี้รดน้ำไปแล้วสวนหนึ่ง แล้วตอนนี้พักกินข้าวอยู่ ก็ปีใหม่แล้ว <laughs> ปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกประการเทิน สาธุไม่ใช่แหละ <laughs> ก็ ปีใหม่21ปกติเนี่ย มันต้องเป็น7วันอันตราย เป็นตอนนี้ไม่ใช่เป็นอันตรายทุกวัน คือ อย่าว่าจะโควิดเลยทุกๆอย่าง มันอันตรายทุกวันอยู่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ใช้สติ อย่าประมาท ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดอะไรก็ตาม ยิ่งทำสิ่งที่เสี่ยงอันตรายเช่น ทำงานอยู่ข้างถนน ทำงานอยู่เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า เกี่ยวงานเกี่ยวกับ แม่น้ำทะเล มันก็ต้องเสี่ยงจมน้ำปะ นั่นแหละ เราอย่าหาว่าเราเก่ง บางสิ่งมันอาจเกิดขึ้นได้ เหมือนกันทุกอย่างโควิดก็เหมือนกันทำร่างกายให้แข็งแรง ดื่มน้ำร้อน บางเจ้าบอกว่าให้ดื่มน้ำร้อนก็โอเคแล้ว บางเจ้าก็บอกให้ดื่มน้ำขิง บางเจ้าก็ให้ดื่มน้ำสมุนไพร ก็คือสรุปแล้วคือ อะไรก็ได้ที่คิดว่ามันดี ที่ว่ามันเป็นของร้อน ไม่ใช่ว่าดีอย่างเดียวร้อน ปีใหม่ปีนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนปีใหม่ที่ผ่านมา ปีใหม่ที่ผ่านมาโควิดมันยังไม่มา โควิดมันมาประมาณเดือน กุมภา เริ่มเป็นน้อยๆตอนเดือนกุมภาก็เป็นหนักขึ้นตอนเดือนมีนา แล้วก็มาหนักอย่างแรงเลยตียาวมายันพฤษภามิถุนา ตอนนี้มันกลับมาอีก มัน return ใช่ป่ะ <laughs> มันคิดถึงเรา ไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก แล้วก็ไม่ต้องไปโมโหว่าอีกคนคนนู้นอะว่าทำไมไม่ ปิดเมือง อีกคนว่า ทำไมล็อกดาวน์ทำไม ต้องตั้งคำถามว่าทำไม มันต้องตั้งคำถามหรอก ทำเพื่อให้เศรษฐกิจอยู่ได้ ให้คนอยู่ได้ แค่นั้นก็พอแหละ คนเราเกิดมาก็ต้องตายอยู่แล้ว เป็นเรื่องของธรรมดา ธรรมชาติ นักลงทุน ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว เจ้าของอะไรมั่งไม่รู้ จนมาถึง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแค่ไม่กี่วันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าของฟาร์มบ่อกุ้ง ที่ฆ่าตัวตาย เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้ว แล้วก็มาเจอเรื่องโควิดเจออะไรอีกโอ้ สารพัด ก็ ขอให้ทุกคนคิดยาวๆอย่าคิดสั้น เดี๋ยวพอผ่านพ้นไปได้มันก็ดีเองแหละไม่ต้องไปฆ่าตัวตายเนาะ ไม่เอาเนาะ โอเค สำหรับวันนี้เอมี่ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกๆวัน สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย